แต่ว่าเราไปโพสในเฟซบุ๊กแบบเหมือนน้อยใจว่าอย่าเอาของอย่าฆ่าของด้วยคำว่าบอยปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไร
ปกติผมก็ตั้งอย่างนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะแต่ว่าเพิ่งมาเป็นประเด็นอันนี้เอง ก็คือตั้งขำๆแหละไม่ได้คิดอะไร คือผมก็เห็นข่าวแล้วว่านึกว่า
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแต่ความจริงเรื่องแบบนี้ไม่มีทางอยู่แล้ว
ทำไมตอนนั้นเราไปเจอเหตุการณ์อะไรมาทำไมเราถึง
เจออยู่เรื่อยแล้วพี่ก็แบบผมเดินเดินอยู่แล้วบอยบอยบอยอะไรอย่างเงี้ยบอยปกรณ์บอยปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
เขาแกล้งเราหรือว่า
เขา
หน้าเหมือนกัน
ไม่รู้
มองกล้องค่ะ
เขาไม่รู้
เรารำคาญหรือว่าไงคะที่แบบคนมาพูดแบบเฮ้ยบอย
ไม่ได้ผมไม่รำคาญ เหมือนกับ ถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีอะไรใช่ป่ะผมก็เลยไปตั้ง status ดีกว่า
อยากเป็นกระแสว่างั้น อยากเป็นกระแส
แต่มาเป็นความตั้งใจของตัวเอง
แต่ว่าผมไม่ได้ว่าจะให้เป็นข่าวอะไรนะแค่ตั้งแบบคือปกติผมตั้งเล่นอยู่แล้วตั้งเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว
พอมีข่าวนี้มาเราต้องเคลียร์กับพี่ชายไหมคะว่าอะไรยังไง
ก็เขาก็มาถามผมว่าไปตั้งอะไรเอาไว้อย่างนี้เขาก็งงนะเพราะว่ามีนักข่าวมาถามเขาเขาก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ผมก็บอกว่าก็ตั้งไว้ว่าอย่ารังแกธนาด้วยคำว่าบอยปกรณ์เลยแค่นี้แหละ เขาก็บอกว่ามีนักข่าวมาถามเขา
เราไม่มีต่อไปนี้เวลาจะตั้ง
อะไรอย่างเงี้ย
status อะไรอย่างนี้ต้องแบบมีระมัดระวังหรือว่าคิดมากขึ้นไหมคะ
โอ้ยมีอยู่แล้วคือแต่ว่า เรื่องพวกเนี้ยเรื่องแบบแค่อย่างเงี้ยอย่ารังแกธนาด้วยคำว่าบอยปกรณ์เลยอันนี้ผมไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าคือเมื่อก่อนนะผมจะตั้งแบบน่าเกลียดน่าเกลียด ผมต้องไป เปิดอันเก่าอันเก่าลบหมดเอาลบออกหมดเลย
เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมีชื่อเสียงแล้วเลยไปลบไปเลยที่ไปโพสต์ไว้
ใช่ด้วยครับด้วยครับ
จริงๆรู้สึกไงคะที่เป็นน้องบอยปกรณ์เขารู้สึกไงบ้าง
ดีเลยครับก็ มีพี่ชายที่แบบทุกคน อยากรู้จักผมก็รู้สึกภูมิใจ เป็นนี่
อึดอัด
อึดอัดไหมคะ
ไม่นานนะดีผมรู้สึกดีครับ
แล้วเรา
มีคนมองว่าเราเป็นเงาของบอยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นเงาผมเขามายืนอยู่ข้างหลังผมเป็นอะไร
เป็นแบบว่าเหมือน
แบบเกิดเหมือนกันเกลียนเหมือนกันอะไรอย่างงี้
หน้าคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
มันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่าผมก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าขอให้เป็นแค่ช่วงแรกๆนี้แต่อีกหน่อยผมก็คงแบบปลีกตัวแยกออกไปให้ไม่อยู่ในเงาเขาอะไร
แสดงว่าไม่อยากเหมือนอยากแตกต่างออกมา
เพราะถ้าเกิดเหมือนคนเขาก็จำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆดิผมก็ต้องแตกต่างออกไป
คุณแม่มีเอามีแบบเตือนไหมคะว่าเฮ้ยอย่าแบบอย่าเป็นประเด็นกับพี่กับน้องอะไรอย่างงี้
ไม่มีครับเพราะว่าแม่เขารู้อยู่แล้วว่า เรื่องแบบนี้มันไม่เกิดขึ้นในครอบครัวหรอกแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นข่าวก็เป็นไป
ตัวเราก็ไม่ได้ซีเรียส
ไม่มีคนซีเรียสครับ
แล้วเวลามีคนมาทักเราผิดเงี้ยเราเสีย self ไหม
ก็มีบ้างนะมันก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้ว
อืม
แบบสวมรอยมีไหมคะแบบ
ก็มีบ้างมี
เวลามีสาวๆมาใช่ไหม
ก็มีบ้างครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะผลงานรู้สึกมาแรงเหมือนกัน
แล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีวันเสาร์หน้าวันเสาร์ที่17 มีนาแล้วจะ on air เรื่องจุดนัดพบเป็นวันแรก วันเสาร์ทุกวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครับ
คาดหวังไหมคะว่าเราจะเปรี้ยงเหมือนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ผมไม่ได้คาดหวังเอาไว้คือ ถ้าเกิดคนจะชอบใจรักก็รู้สึกดีด้วยแต่ว่า ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องดังนะแต่คือทำให้ดีที่สุดอะครับ